โอ้โห เดือดเลยครับงานนี้ นะ จะเอาภูมิธรรมมานั่งกระทรวงกลาโหม แหมทหารก็จะยอมเลยนะ จะเอาคอมมิวนิสต์เก่านะครับ มานั่ง นะก็เขาก็บอกว่าโอ้ก็อย่าไปฟื้นฟูเลย มันเป็นเรื่องเก่าเรื่องอดีตนะ นะครับ มันเป็นเรื่องอดีตแล้ว ผมก็ลืมไปแล้วนะ ลืมไปซะ แต่ถ้าทหารก็จะลืมไหมล่ะเขายังจัดงาน ทหารผ่านศึกทุกปีทุกปีเลย นะครับ มันยังมีแผลอยู่เลย มันจะเป็นการเหยียบย่ำหัวใจกันนะป่ะเอาคอมมิวนิสต์มานั่งเป็นสั่งผู้บัญชาการทหารสูงสุด นะแล้วผู้บัญชาการสูงสุดก็ต้องไปทำความเคารพทหารคนเดียว ให้กับ อดีตคอมมิวนิสต์ นะฮะโอ้โหเอา นะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ความรู้สึกมันจะเป็นยังไง นะครับ คนที่เคยห้ำหั่นรบต่อสู้กันมานะก็อาจจะ ก็จะยอม หรือเปล่านะหรืออาจจะเป็นกระตุ้นไฟเก่าแผลเก่าอะไรอย่างนี้ หรือนะครับหรือว่าเอ้ยเราก็เป็นคนไทยด้วยกันเขาก็เลิกคอมมิวนิสต์กันแล้วนะ ก็เลิกกันแล้วก็ลืมก็เรียกว่าอะไรสามัคคีกันเถอะคอมมิวนิสต์ก็ไม่เป็นไรหรอก ใช่ไหม ขนาดพลเรือนอย่างสุทิน นะก็ยังมาเป็นกระทรวงกลาโหมได้ภูมิธรรมทำไมจะเป็นไม่ได้ใช่ไหม นะครับมันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีกันอยู่นะเนี่ยนะ นะครับก็นะเขาก็บอกอยู่ว่าเอ้ย ผมลืมไปแล้วเรื่องมันเก่าแล้วนะ เอา <laughs> นะครับงานนี้นะ โอ้หลายเรื่องหลายราวนะพรรคเพื่อไทยนี่นะคนอื่นมีเยอะแยะทำไมไม่ตั้งนะ คนแบบนี้มันจะได้วาสนาดีนะไอ้พวกเนี้ยนะครับไอ้พวกคอมมิวนิสต์เก่าเนี่ยนะวาสนาดีกันทุกคนเลย ได้เป็นใหญ่เป็นโตกันในบ้านในเมืองของประเทศเรา นะลุงตู่คุมกระทรวงกลาโหมก็ได้อยู่แล้วนะครับ ใช่ไหมก็ทหารด้วยกันนะใช่ไหม ก็ไม่มีอะไรต้องตะขิดตะขวงใจแต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอกครับก็อยากคุมก็คุมไป เพราะอยู่ไม่นานหรอกรัฐบาลชุดนี้ นะดูทรงแล้วนะครับองค์อิงเนี่ยนะอยู่ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็ล่วงเอาสักปีหนึ่งนะ ก็เหมือนในสุทินนะครับก็อยู่แป๊บเดียว ไม่ทันทำอะไรหรอกก็อยู่แป๊บเดียว นะใช่ไหมก็เหมือน รัฐบาลเศรษฐาอยู่ปีหนึ่งแหมเหมือนแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรรัฐบาลซัมเมอร์ นะยังไม่ทันได้อะไรเลยไปซะแล้ว นะครับ ยังไม่ทันได้ มีแต่ไปเที่ยวต่างประเทศเสร็จแล้วก็ ซอฟต์พาวเวอร์จูซอฟต์พาวเวอร์เสร็จแล้วก็หลุด อย่างเงี้ย นะ ประเทศไทยเรามันดีจริงนะแล้วงบประมาณที่มันใช้ไปนี่จะไปเอาคืนจากไหนวะจริงๆมันน่าจะยึดเงินคืนด้วยนะ จริงๆสั่งหยุดรัฐมนตรีแล้วสั่งหยุดหน้าที่แล้วหลุดพ้นหน้าที่แล้วคุณต้องคืนเงินค่าที่คุณบินไปต่างประเทศคืนด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะมีกฎหมายตรงนี้นะมันจะได้แบบ ไม่ผ่านงบประมาณไปเปล่าๆปี้ๆอ่ะนึกออกไหม โอ้โหกี่ร้อยล้านวะนะไอ้บินเที่ยวต่างประเทศอ่ะ ใช่ไหม มันน่าจะต้องรับผิดชอบตรงนี้ด้วยนะ แล้วมันก็ต้องคืนเงินด่วนด้วยคืนเงินเดือนด้วยอ่ะ นะครับ เพราะมันความเสียหายไง มันผิดเฉพาะตัวไงความผิดมันเฉพาะตัวมันผิดจริยธรรมอ่ะจริงๆมันต้องสั่งริบเงินเดือนคืนด้วยนะอันนี้เห็นด้วยไหมท่านผู้ชม นะเวลาถ้าใครโดนสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่แบบเศรษฐาเนี่ยมันต้องมีเขียนกำกับคุณต้องชดใช้เงินทั้งหมดคืนมาด้วย อะไรอย่างเงี้ย เนาะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ